รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เราแนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหลายท่านนะครับเคยใช้รุ่น ห้าพัน วัตต์กับรุ่น แปดพัน วัตต์มาแล้วนะครับ ยังสว่างถึงเช้าขนาดนั้น รุ่นนี้นะครับสว่างกว่าอีกนะครับ เม็ดไฟที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เยอะขึ้นนะครับ แนะนำนะครับใช้ดีจริงๆนะครับ มาดูกันที่ตัวสเปคโคมไฟนะครับ เจ้าตัวโคมไฟรุ่นนี้นะครับ ลูกค้านะครับสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นตัวโคมไฟนี้นะครับ แต่ละโคมนะครับก็จะมีช่องด้านใน สี่ ช่องนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น ห้าพัน วัตต์กับ แปดพัน วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ เม็ด แอล อี ดี นะครับ ก็จะอัปเกรดขึ้นมาจากเดิม หกร้อย เม็ด แอล อี ดี ก็จะเพิ่มมาเป็น แปดร้อยสี่สิบ เม็ด แอล อี ดี นะครับ เป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบตอึดแบตทนเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น มิลลิแอมป์อยู่ได้ถึงเช้าเลยนะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่เป็นโหมดเปิดในตอนกลางวันนะครับ แล้วก็บังคับให้เปิดในตอนกลางวันได้ แล้วก็กดรีโมทไปที่ on นะครับ มาดูกันที่ตัว body นะครับ body เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ กันแดด กันฝุ่น กันฝนนะครับ ใช้งานภายนอกได้เลย ช่องใส่เสา ช่องใส่เสาก็จะมี สอง ขนาด มีขนาด สาม นิ้วกับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้วจะเป็นช่องด้านในนะครับ แล้วก็ช่องด้านนอกจะเป็น สาม นิ้ว แล้วก็ใส่เสาเข้าไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสาเหล็กแป๊บหรือเสาท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็เอาน็อตสกรูนะครับยึดเข้าไปทั้ง สาม ด้านนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวโคมไฟนะครับสามารถที่จะเปิดได้นะ ตัวที่เป็นพลาสติกใสนี้เปิด service ได้ เปิดเข้าไปได้นะ เวลาที่โคมไฟชำรุดมีปัญหาหรือจะเปลี่ยนแบตนะครับในอนาคตเราสามารถเปิดจากช่องด้านข้างนี้นะครับ ทั้ง สองตัว แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผงขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับเป็นแผงโพลีนะครับแผ่นปิดแผงโซลาร์เซลล์เป็นกระจกนะครับเป็นกระจกตัวนี้เราต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็เวลาใช้งานแนะนำนิดนึงนะครับ ปีหนึ่งนะครับสองครั้งควรจะทำความสะอาดที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับควรจะเอาลงมาทำความสะอาดโดยใช้ผ้าสะอาดสะอาดชุบน้ำเช็ด เสร็จแล้วเอาน้ำยาเช็ดกระจกฉีดเข้าไปแล้วก็ใช้ผ้า ใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ดอีกรอบนึงนะครับ เท่านี้ก็จะทำให้แผงกลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพสามารถรับแสงเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ไฟสว่างอยู่ได้ถึงเช้านะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวโคมรุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันพิเศษก็คือฟังก์ชัน on นะครับปุ่ม on นั่นเองนะครับสามารถที่จะบังคับให้ไฟติดในตอนกลางวันได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราเอาโคมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ auto นะครับ กดไปที่ auto ไอตัวที่แผงโดนความมืดนะครับ ไฟก็จะติด ตัวที่แผงโดนแสงไฟก็จะดับ แต่ถ้าเราปรับไปที่ on นะครับ ปุ่ม on เนี่ยครับ นี่นะครับ แผงโดนแสงนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ นี่นะครับ แผงโดนแสงไฟก็ยังติดอยู่ สามารถสั่งการให้เปิดในตอนกลางวันได้นะครับ ในกรณีที่เราจะใช้งานนะครับ ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้งานเราสามารถกดรีโมทไปที่ on ได้ และก็ที่สำคัญอีกปุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นปุ่มลดแสงนะครับ ลดแสงเพิ่มแสง โดยโคมตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกดปรับลดแสงเพิ่มแสงได้ในกรณีที่วันไหนรับแดดไม่เต็มที่นะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ ลูกค้านะครับสามารถที่จะปรับไปที่ปุ่มลบนะครับ โดยกดไปหนึ่งทีนะครับ ไฟก็จะหรี่แสงลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นการโหมดประหยัดพลังงานนะครับ จะจะไม่ใช่เซ็นเซอร์นะ ไม่ใช่โหมดเซ็นเซอร์เหมือนโคมทั่วไป ถ้าโหมดเซ็นเซอร์โคมทั่วไปก็คือว่าถ้ามีวัตถุเคลื่อนผ่านหรือมีคนเดินผ่านไฟจะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไม่มีวัตถุหรือคนอยู่บริเวณนั้น ไฟก็จะ drop ลงนะครับ drop ลงก็คือจะหรี่แสง แต่รุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะกดหรี่แสงช่วยได้เลยนะครับ โดยจะมี step เดียวนะครับ ไฟจะหรี่แสง step เดียวก็คือหรี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานประหยัดแบตเตอรี่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้โคมอยู่ได้ถึงเช้านะครับ ในวันที่แดดน้อยนั่นเองนะครับ แสงไฟที่เราทำออกมานะครับ ก็จะมี สอง แสงนะครับ จะมีแสงขาวนะครับ นี่คือแสงขาว แล้วก็แสง warm นะครับ นี่คือแสง warm นะครับ แสงขาวก็จะ ความรู้สึกก็จะเป็น สว่างจ้านะครับ สว่างจ้าแสบตานะครับ ตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับติดตั้งตามรีสอร์ทตามบริเวณที่เราต้องการความสว่างทั้งคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามสวนตามไร่นะครับ แล้วก็ตาม โรงแรมนะครับ คอนโดนะครับ บริเวณลานจอดรถนะครับ สวนสาธารณะนะครับ หรือว่าเป็นบ้านพักอาศัยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนแสง warm นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ นี่นะครับ แสง warm สีจะออกเหมือนสีของแสงเทียนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะ จะออกแบบนี้นะ ออกเหลืองอมส้มนะครับ ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมาะสำหรับตกแต่งในแนววินเทจนะครับ ตามรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทตามโรงแรมนะครับ หรือจะเป็นตาม วัดวาอารามนะครับ ลูกค้าซื้อไปถวายวัดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกเป็นแสง warm นะครับ ก็จะเหมาะสมกันมากนะครับ นี่ขนาดเปิดกลางวันนะครับยังสว่างขนาดนี้เลย ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากได้นำไฟไปใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ร้าน แอล อี ดี Master นะครับ กับผมพี่กมลนะครับ ก็รับสายแล้วก็ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันก่อนได้นะครับ จะนำไฟไปติดตั้งที่ไหนบริเวณไหนนะครับ ปรึกษากันได้นะครับ จะซื้อไฟทั้งทีนะครับ แนะนำให้เลือกซื้อกับร้านที่น่าเชื่อถือ มีบริการหลังการขายและที่สำคัญมีการรับประกันสินค้าด้วยนะครับ